สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นิตยสาร ฟอร์บส์ ได้จัดอันดับ ห้าสิบ มหาเศรษฐีไทยประจำปี สองพันยี่สิบสาม ความมั่งคั่งรวมของทั้ง ห้าสิบ รายชื่อ เพิ่มขึ้นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม แสนล้านดอลลาร์ ทั้งนี้โดยรวมแล้วมีมหาเศรษฐีไทย ยี่สิบเอ็ด คนที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา มหาเศรษฐี สอง รายที่มีเปอร์เซ็นต์ความร่ำรวยเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการกลับมาของนักช็อปต่างชาติ หนึ่งในนั้นคืออัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาและครอบครัว ที่ได้กลับมาติด หนึ่งในสิบ อันดับอีกครั้ง โดยคราวนี้อยู่ในอันดับที่ แปดส่วนผู้ที่หลุดรายชื่อจาก สิบ อันดับแรกคือนักธุรกิจสีประจักษ์ ตั้งคารวคุณและครอบครัว มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิตกลงมากที่สุดเกือบร้อยละสามสิบ เมื่อเทียบกับผู้ติดอันดับในทำเนียบ อันเนื่องมาจากการถือหุ้นของ Stark Corporation สำหรับรายชื่อ สิบ อันดับมหาเศรษฐีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันดับหนึ่ง พี่น้องเจียรวนนท์มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดสี่ หมื่นล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาทอันดับสอง เฉลิมอยู่วิทยาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดสามสี่ หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านล้านบาท อันดับสาม เจริญ สิริวัฒนภักดี มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดสามหก หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่จุดเจ็ดสาม แสนล้านบาท อันดับสี่ ตระกูลจิราธิวัฒน์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดสองสี่ หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่จุดสามสอง แสนล้านบาท อันดับห้า สารัชถ์ รัตนาวดี มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านเหรียญ หรือประมาณ สามจุดเก้าสี่ แสนล้านบาท อันดับหก วานิช ไชยวรรณ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดเก้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสามหก แสนล้านบาท อันดับเจ็ด ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามจุดแปด พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสามสอง แสนล้านบาท อันดับแปด อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สิน สามจุดห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง แสนล้านบาท อันดับเก้า สมโภช อาหุไนยและครอบครัว มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ แสนล้านบาท อันดับสิบ ครอบครัวโอสถานุเคราะห์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองจุดห้า พันล้านเหรียญ หรือประมาณ แปดจุดเจ็ดศูนย์ หมื่นล้านบาท สำหรับทำเนียบการจัดอันดับนั้นเรียบเรียงจากข้อมูลการถือหุ้นและการเงินของทั้งครอบครัวและรายบุคคล การซื้อขายและวิเคราะห์หุ้นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ ซึ่งแตกต่างจากการจัดอันดับมหาเศรษฐีอื่นๆ โดยจะนับทรัพย์สินครอบครัวรวมถึงมีการแบ่งปันในวงตระกูลจากหลายๆรุ่นมารวมด้วย ทรัพย์สินที่มีการเปิดเผยคำนวณจากราคาหุ้นและอัตราการแลกเปลี่ยนข้อมูลณ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม การประเมินมูลค่าบริษัทเอกชนอ้างอิงเปรียบเทียบกับบริษัทแบบเดียวกันที่มีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ